เออ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ หมู่บ้านวันน้ำนะครับเชียงตุง เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านวันน้ำ เอิงกัดค่ายนครเชียงตุงวันนี้นะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าสู่พาเพณีเล้งลงนะครับ แล้วก็ไปติดตามนะครับว่าเล้งลงเมืองเชียงตุงเป็นแบบไหนนะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับนี่คือ ผมก็เป็นเชื้อฉายมาจากหมู่บ้านวันน้ำนะวันนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้าสู่หมู่บ้านวันน้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้ยพระธาตุจอมหมอกทางนี้นะ โอเควันนี้เราพาท่านผู้ชมเข้าสู่มาถึงพระธาตุจอมหมอกหมู่บ้านวันน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็ไปดูประเพณีกันนะครับวันนี้วันชาวบ้านจะมารวมตัวกันทำอาหาร เอาละครับถึงแล้วครับวัดน้ำ วัดวัดน้ำ เชียงตุง ชาวบ้านกำลังเอา ของกินมาต่างๆมาขายนะแล้วก็ชาวบ้านมารวมตัวที่นี่นะมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลย ครับ โอ้โหงาน งานปล่อยประเพณี ไม่รู้ว่าประเพณีอะไรเลี้ยงหมูเชิดหมู จบสิ้นพอดี โอ้โหคนเยอะคนเยอะกำลังกินพอดีเลย เย้ากะ <laughs> จัดไปจัดไปโอ้โห ก็เอานี่กับต้าเนี่ยนะ <laughs> ยัง
ช่วยช่วยเลยถ่าย
ถ่ายเสียงเออคนกินกันนะมันจะกวนเนี่ยเหรอ
ช่วยช่วยเลยอันที่
อันนี้เปิดตานนี่ชื่อของกับตานเนี่ยนะ
ใจถ่ายเนอะเรื่องการพนันแต่
ถ่ายที่เดียวเออไปนั่งนี่กันนะ โอ้โหสุดยอดนะครับก็เป็นงานเร่งหมู เสิร์ชหมู โอ้ยเส้นข้าวซอย ก็ไม่กันนะ งานกิน <laughs> ต้านกันนะ <laughs> เออ แล้วก็นี่คือพระพินีเร่งรงนะโรงใหญ่แห่งหมู่บ้านบ้านน้ำ แล้วก็ชาวบ้านจะเริ่มกินเริ่มดื่ม ส่วนมากจะกินข้าวซอยกับเนื้อไก่ <laughs> ไก่ก็หลายตัวก็นี่หลายจ้อย <laughs> เห็นจิตแก นะครับหมู่บ้านละหนึ่งตัวแต่เด็กน้อยเยอะนะ เออกินกิน โอ้สุดยอดนะชาวบ้านรวมตัวกัน มันมันมันขนาดเลย <laughs> ก็เป็นงานฉลองกิน ข้าวพื้นข้าวซอยนะฮะ แต่ส่วนมากที่มาก็เป็นพี่น้องกันหมดนะ เนี่ยพระอาจารย์กำลังจะมาพระอาจารย์กำลังจะมาสวดนะ สวดคาถาอาคมเพื่อจะได้อยู่ดีกินหวาน แม่ลุงถาม กินอะไรลุงถาม ถึงมาเปลี่ยนมาดิถอดใส่หม้อในกำอ่ะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
กินนะ
กินเดียวกำเลยกิน
กำกินนะ
กินนี่กันนะ
นี่มันสอดก็เรากัน
โอ้แต่ละคนกินข้าวซอยกับเนื้อไก่ เรียบร้อยเด็กเยอะมากเลยอ้าวตอนนี้ก็จะเป็น ร้านสาวๆกำลังขายไส้กรอกลูกชิ้นตรงนี้นะ กำลังกินกำลังกิน คนเยอะปิดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับงานก็เริ่มเสร็จบริบูรณ์นะตอนนี้กำลังต้มเนื้อไก่ แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไปนะครับ <laughs> แผ่นก็แผ่นห้าสิบ โอ้กินนั่งนี่เนี่ยกินย่อมาอีกวุ้นเนี่ย เออกินละ <laughs> กินเอากินเอา เอาหาปาก เอามันชิงเอาหาปากเนี่ย เขาเก็บเขาเก็บว่าเขาโคบะเนี่ย เขาเก็บเสียงกันเนาะวันนี้คือเขาโคบมันใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็แปลกๆอันนี้กินนะเอาไว้น้อง เอา เอาได้นู้เสียอันนู้น โอ้หาปากโคกันจะเดี๋ยวนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นงานกินเด้งนะครับคล้ายๆกินเด้งพี่น้องกันนะ ก็สุดยอดเลยนะครับประเพณีแห่งหมู่บ้านนะหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับกำลังทำนาแล้วก็ทำประเพณีกินเด้งกินเหล้ากินดื่มนะ ยินดีค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศอู้กินน้ำเสียงเด้อ
กินยังวะ
เออ
เขาใส่ปันมือวะ
ใส่ ตามชมเด็กน้อยเยอะนะเราก็กินดื่มกันเด่นๆน่ะ ตามสาวงามแห่งหมู่บ้านบ้านน้ำของเรา อ่าปิดคลิปแป๊บนึง โอ้บ้านใหญ่บ้านโดงกินบ้านใหญ่บ้านโดงนี่ เจ้าข้าวซอยยังมาเป็น โอ้มินี่วันนี้มีคนลังมาแอวบ้านเราด้วยนะ โอ้โหสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้มียูทูบเบอร์มาเลย เป็นไงเป็นไงสาวๆไปไหนครับ
ไม่เอา
เอาวันนี้มาแอวเหรอ
ใช่
โอ้โหคำลาวเป็นไงไม่ได้
ขายได้วะเนี่ย
ไม่ได้เจอนานแล้วครับ ตั้นเหรอกับ trekking น้ำตกอ่ะวันจอนเมื่อ
ที่นุ่มตอกที่ไหน
น้ำตกวันจอนนะ
ไม่สังเกต
นู้สิงกีนี่นะก็สุกัตตมอสังเกตสองกันเนอะ อ่าน้ำตกไปอ่ะไหม
ไหนเนี่ย
น้ำตกวันจอนอ่ะ
มันจอนดีละ ตั้ง
เออ โอ้โหก็ เมื่อ
มาผมว่ามันเนี่ย
เมื่อไหร่ตั้งน้ำเมื่อไหร่หนูตั้งกินกินอ่ะ หอมมาสวัสดีกล้องกันสิทำอะไรอ่ะ อ๋อวันนี้มีน้องๆมาเล่นเกมนะนี่น้องเวยคำ แล้วก็น้องคำเหลาจนไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินในวันนี้นะ จะทำข้าวปุ้นอุ่นนะ เรามากินเลย
ค่ะ
เนี่ยเจ๊เขาไว้นี่
อยู่ตั้งเหนือ
ลูกไม้โคตรเจียมอ่ะ
เหนื่อย
เป็นโควิด
ยังมีเหมือนได้ยอดซับนี่ก็แล้วคำลาว
ห้าปาก
ห้าปากโอ้อีกห้าร้อยถึงจะได้ตังค์แล้ว ก็จะเฮ็ดก็จะเฮ็ด
อย่างว่าเฮียงก็แล้วว่า
อืม
เออมัน
มาถ่ายไลฟ์สดเดียวมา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 อยู่นี่เดี๋ยวถ่ายไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดจาก YouTube ผมเนอะ แล้วก็ลงคลิปกับอาเมียเนี่ย คลิปที่ไปยับนกในป่า
ไปอยู่ตั้งเรือพี่หวามันอยู่ข้างกลางก็เลย
เวลาลงทางคิมมาเต็มทุกปากกันจ้ะ
แล้วสำลุง
มีทางลง ไม่ได้อะ
ไทยนางเหมยคำมาแอวน้องเนื้อถ่ายได้ก็ได้ไม่ได้มาแอวนางเหมยคำเลยอ่ะ
อ่าฮ่าฮ่า
มาลูกเตอร์ มาเลย อ๋อคลิปเงียบนอกน่ะ
<laughs> ตลกไอ้คิมยำนก
เดี๋ยว
โอ้โหเงียกับหลักเว้ย
ตายไปดิ
ตาโอ้เงียกับหลักอ่ะ
ไปไปไหม ไปไปให้เลย
น้องมึงกับแมวไอ้นั่นนี่นะมั้งไอ้จอยไปไหนพี่หวาน
ไปกระจอยไปกระจอยไปกระจอย
พวกมึงนั่นจอยมึงอะไรเฮียเมื่อ
อ้าวไปสองปอกตัวนึง
เฮ้อ อ้วมเลยเฮียเมื่ออ้วมเมื่อ
เนี่ยแต่ละคนเนี่ยโมบายเลเจนด์กันหมดเลย โมบายเลเจนด์แมงแมง เป็นไงครับเราพูดคุยกับ เอฟ ซี หน่อยสิ มาถ่ายไลฟ์สดไม่ได้ก็อุบอ่ะ
แล้วเดี๋ยว และสด
น้องหอมไม่ค่อยดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับท่านผู้ชมนะครับ